เป็นอย่างไรบ้างคะกับข่าวสารมากมายที่ปามี่นำมาฝากสำหรับช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือเพื่อลดการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 ช่วงคนละไม้คนละมือลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรตามไปชมกันเลยค่ะ
พิธีประทานรางวัลเทพมเหศักดิ์ประจำปี 2564 แด่ผู้สนับสนุนส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ โดยหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 องค์ประธานอุปถัมภ์รางวัลเทพมเหศักดิ์เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีประทานรางวัลประกาศเกียรติคุณผู้สนับสนุนส่งเสริมการจ้างงานคนพิการรางวัลเทพมเหศักดิ์ประจำปีพุทธศักราช 2564 แด่ผู้สนับสนุนส่งเสริมการจ้างงานคนพิการทรงกรุณาประทานรางวัลให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแรงขับเคลื่อนการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนพิการทั้งนี้นายชีวนนท์พรรัตนิกุลนายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยประธานจัดงานขอประทานอนุญาตกราบทูลถวายรายงานวัตถุประสงค์โครงการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งจัดขึ้นจากไตรภาคีคือสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยสมาคมคนพิการภาคตะวันออกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยซึ่งมีภาครัฐภาคเอกชนสถานประกอบการและประชาชนที่ได้รับคัดเลือกจำนวน 80 รางวัลอาทิเช่นอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอธิบดีกรมจัดหางานจังหวัดสมุทรปราการจัดหางานจังหวัดชลบุรีบินเอกพันธ์มลือฤทธิ์เคเยาวราชดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนายชูศักดิ์จันทยานนท์นายกสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนายสุภชีพดิษเทศนายกสมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนายชูเกียรติสิงห์สูงนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยนายสุชาติโอวาทวันสกุลบริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกจำกัดมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลมูลนิธิเมาไม่ขับมูลนิธิใจงามบริษัท MSIG ประกันภัยประเทศไทยจำกัดบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัท SCG เซรามิกจำกัดมหาชนบริษัทยูเรเซีย 2003 ประเทศไทยจำกัดบริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชนบริษัทเซ็นทรัลมอเตอร์วิลประเทศไทยจำกัดโรงเรียนสอนวิชาชีพและบริการปิยแสงปัญญาชุมพรบริษัท Industrial Water Resource Management จำกัดบริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและอีกมากมายทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์วรประภาจักรพันธ์นางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดร.บัญชาเกิดมณีอธิการบดีมหาวิทยาลัยธนบุรีดร.นพวรรณแย้มชุติผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุไรรัตน์แย้มชุติคณาจารย์มหาวิทยาลัยธนบุรีหมู่บ้านครูผู้อำนวยการเขตหนองแขมแขกผู้มีเกียรติเฝ้ารับเสด็จและร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้
ดิฉันนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นเกียร อย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมในพิธีประทานรางวัลเทพมเหสักโดยหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์นะคะ ในส่วนของกระทรวงพม.เองก็กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยก็ได้เข้ารับรางวัลด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญและก็กำลังใจนะคะ เป็นเกียรติเป็นโอกาสอย่างยิ่งในการที่จะตั้งใจทำงานเพื่อคนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการเพื่อที่จะให้คนพิการเนี่ยได้เข้ารับวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการหรือว่าคนพิการเองก็ได้เข้ารับวัคซีนโดยการบันทึกลงในฐานข้อมูลของการรับวัคซีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรายังได้ร่วมมือกันนะคะกับทางกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะเปิดโรงพยาบาลสนามนะคะให้กับคนพิการที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยได้เข้าไป รักษานะคะ นอกจากนั้นเนี่ยค่ะจะมีระบบของการโทรศัพท์นะคะใช้ชื่อว่าโครงการเรามีเราโทรไปเพื่อเยี่ยมเยียนคนพิการที่อยู่ในสภาวะที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะให้ได้คลายกังวลใจ ยังมีถุงพม.ปันสุขนะคะได้ส่งเป็นถุงยังชีพนะคะเพื่อที่จะเอาไปสนับสนุนคนพิการในช่วงที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วันนะมีเรื่องของเงินกองทุนพิเศษนะคะในการที่จะสนับสนุนคนพิการให้มากู้ยืมโดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเลยรายละ 10,000 บาทนะคะ ตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่นะคะ คนพิการเป็นพลังของสังคมนะคะ เราต้องไม่มองว่าคนพิการเป็นภาระ แต่การที่คนพิการจะมาเป็นพลังของสังคมได้เนี่ย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงองค์กรคนพิการเองเนี่ยต้องร่วมมือกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรวมตัวกันเป็นภาคีเครือข่ายที่สำคัญมากในการที่จะทำให้คนพิการเนี่ยได้ผ่านพ้น แล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ อย่างมีความสุขตามอัตภาพ แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับตัวเองและครอบครัว รวมถึงชุมชนและสังคมด้วยค่ะ
ที่หม่อมเจ้า อุทัยกัลยาภานุพันธ์พระองค์ท่านได้เสด็จมาเป็นประธาน รางวัลเทพมเหสัก แก่ บุคคลพิการนะครับและ คนที่ได้รับอุปถัมภ์และ รับคนพิการในการจ้างงานแล้วโดยเฉพาะการได้ให้ผู้พิการเนี่ยได้ มีโอกาสได้ศึกษาที่ในระดับปริญญาตรีปริญญาโทของมหาวิทยาลัยธนบุรีกิจกรรมต่างๆเนี่ยถือว่า เป็นการร่วมมือกันอย่างดีนะครับระหว่างภาคประชาชนและภาคการศึกษาที่ได้จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อช่วยเหลือคนพิการในครั้งนี้และมหาวิทยาลัยธนบุรีก็ยินดีนะครับที่ จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ผมสมศักดิ์ศรีเพชรหรือ เคเยาวราชจิตอาสาครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เดี่ยวนะครับหรือนายชิวานนท์ร่วมงานกันในการ เป็นจิตอาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชิวานนท์นายกสมาคมสมาพันธ์คนพิการก็จะ เชิญเคเยาวราชไปร่วมมือร่วมใจเป็นเฟืองจักรและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติ ต่อผมและวงตระกูลของศรีเพชร เป็นอย่างมาก เพราะว่าได้มาร่วมงานครั้งนี้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจาก ท่านหม่อมเจ้าหญิงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมในการทำงานเพื่อสังคมเพื่อพี่น้องและเพื่อประเทศชาติ เราจะ ร่วมมือร่วมใจกับทุกภาคส่วนเป็นภาคีเครือข่าย ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนขับเคลื่อนไปกับ หลายจิตอาสาไม่ว่าพี่บินก็ดี พี่บินบรรลือฤทธิ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หรือคุณบุ๋มมนัดดาพงษ์พดี และอีกหลายๆหน่วยงานหลายๆจิตอาสาฝากเป็นกำลังใจให้กับหลายคนที่ลงพื้นที่จิตอาสาหลายคนแล้วเจ้าที่ทหารตำรวจพยาบาลที่ร่วมมือร่วมใจไม่ว่าโควิดก็ดีกองทกภัยน้ำท่วมนี่ก็ดีฝากเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับวันนี้เขาไม่ได้มารับรางวัลนี้ไม่ใช่เคคนเดียวนะครับเป็นของท่านทุกคนที่เป็นจิตอาสาและมูลนิธิ ทหารตำรวจทุกท่านครับ
รวมกันสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่ ช่วยกันดู ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสช่วยส่งเสริมสิ่งไหนที่เขายังขาด ขอโอกาสให้เขาลุกขึ้นสู้ ผู้ยากไร้ผู้พิการยังลำบากจงตระหนักอย่าทิ้งเขาไว้ข้างหลัง จูงมือเขา นั้นเดินไปร่วมทางเป็นแรงผลัก ให้เขาลุกขึ้นสู้ คนละไม้ละมือ ยื่นความมีน้ำใจ เพื่อให้สังคมไทย เป็นสังคมแบ่งปัน คนละไม้ละมือ ทำความดีสร้างสรรค์ เพื่อสังคมไทย เป็นสังคมเท่าเทียม มีรอยยิ้มให้กันและกัน รวมแบ่งปันให้เขาถึงจุดหมาย ให้เขาสู่มีรอยยิ้มอย่างภูมิใจ พบฟ้าใหม่สดใสเท่าเทียมกัน คนละไม้ละมือ ยื่นความมีน้ำใจ เพื่อให้สังคมไทย เป็นสังคมแบ่งปัน คนละไม้ละมือ ทำความดีสร้างสรรค์ เพื่อสังคมไทย เป็นสังคมเท่าเทียม